ทำไมน้ำดื่มแบรนด์นี้ถึงออกแบบฝาขวดมาเป็นแบบนี้ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ฝาเคยแยกออกจากตัวขวดได้เลย แล้วรู้หรือเปล่าว่าถุงรีฟิลแบบนี้รักโลกได้ไม่เท่ากับการซื้อขวดใหม่ ทุกอย่างรอบตัวเราล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากการออกแบบค่ะ ไม่ว่าจะสินค้าทุกชิ้นที่เราถือแอปใน iPhone หรือแม้แต่อีโมจิที่เราใช้กันทุกวัน ไปจนถึงอีเมล ไม่ว่าจะ Gmail Hotmail Yahoo หรือแม้แต่แอปธนาคารเอง และบริษัทใหญ่เหล่านี้ก็ล้วนต้องมีดีไซเนอร์ทั้งนั้น ซึ่งถ้าพูดถึงทั้งหมดนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่จบแน่ๆค่ะ วันนี้เราก็เลยจะชวนไปโฟกัสกันแค่คำว่า Product Design หรือว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์และสินค้าที่แค่เปลี่ยนการออกแบบเท่านั้นก็จะสามารถเปลี่ยนโลกได้แล้ว ทำไมการออกแบบสินค้าถึงสำคัญมากๆนะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกว่าถุงรีฟิลเนี่ยอาจจะรักโลกได้ไม่เท่ากับการซื้อแบบขวด ซึ่งจริงๆเนี่ยสามารถมองได้หลายมุมเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้ามองในมุมของการลดการใช้ปริมาณพลาสติก ถุงรีฟิลเองก็อาจจะใช้พลาสติกในปริมาณที่น้อยกว่าในกระบวนการผลิตนะคะ หรือว่าถ้ามองในมุมรีไซเคิลเอง หรือว่าระบบการหมุนเวียนนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างน้ำยาล้างจานแบบถุงเติม ที่ถูกโปรโมทว่าดีแล้วก็ประหยัดแถมยังช่วยลดการใช้ขวดด้วย แต่จริงๆแล้วถุงรีฟิลเหล่านี้กลับรีไซเคิลไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นพลาสติกประเภท multilayer ที่เมื่อเทียบกับขวดที่ส่วนใหญ่ผลิตมาจาก เอช ดี พี อี พี พี หรือว่า พี อี ที นะคะ ที่สามารถเอากลับมารีไซเคิลลดการใช้ทรัพยากรใหม่ พร้อมๆกับลดขยะที่จะถูกส่งไปยังบ่อฝังกลบได้ แต่ถึงจะเป็นแบบขวดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าหากทิ้งไม่ถูกที่หรือว่ากำจัดผิดวิธี หรือรีไซเคิลในโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาอื่นๆตามมา ซึ่งเพจลุงซาเล้งเองนะคะ เพจที่ให้ความรู้เรื่องการแยกขยะแล้วก็ประเด็นสิ่งแวดล้อมมาตลอดเนี่ย ก็เคยออกมาคำนวณเปรียบเทียบระหว่างถุงรีฟิลแบบเติมกับขวดนะคะ ว่าอันไหนเนี่ยปล่อยคาร์บอนหรือว่าสร้างก๊าซเรือนกระจกมากกว่ากัน ระหว่างถุงกับขวด ซึ่งถ้าทั้งสองสิ่งนี้นะคะ ถูกส่งไปที่บ่อฝังกลบหรือว่าหลุดออกไปในสิ่งแวดล้อม ขวดก็อาจจะสร้างคาร์บอนในปริมาณที่มากกว่าค่ะ ซึ่งเราอาจจะต้องส่งไม้ต่อให้กับระบบการจัดการกันอีกทีนะคะ แต่ถ้ากลับมามองในมุมของการออกแบบ นั่นก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มากกว่าแค่การออกแบบเท่านั้นนะคะ แต่ต้องคิดให้ลึกถึงขั้น material หรือว่าวัสดุของผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วย และสำหรับผลิตภัณฑ์ที่วัสดุสามารถรีไซเคิลได้อยู่แล้ว ก็อาจจะต้องมองผลกระทบสิ่งอื่นๆที่เราอาจจะสร้างให้กว้างขึ้นอีกนิดได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่แบรนด์นี้ที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ขวดน้ำดื่ม ด้วยการทำให้ฝาขวดเนี่ยติดอยู่กับปากขวดนะคะ ซึ่งเวลาเปิดเนี่ยก็จะไม่หลุดออกจากขวดนั่นเอง โดยเบื้องหลังความคิดนี้นะคะ อยู่ภายใต้คอนเซปต์ก็คือ save พื้นที่สีฟ้าค่ะ เพื่อลดโอกาสที่พลาสติกจะหลุดลงทะเล ที่ปัจจุบันขยะพลาสติกไหลลงทะเลจำนวนมากจนเกิดเป็นแพขยะยักษ์กลางมหาสมุทรที่เรียกกันว่า Great Pacific Garbage Patch ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับประเทศฝรั่งเศส สาม ประเทศต่อต่อกันค่ะ และประเทศไทยก็อยู่ในท็อป สิบ ประเทศที่ปล่อยขยะลงทะเลมากที่สุดด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือคิดตั้งแต่แรกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมานั้นจะกลายเป็นขยะมากน้อยแค่ไหนนะคะ และเป็นเรื่องที่ภาคธุรกิจหรือว่าผู้ผลิตสินค้าทุกแบรนด์สามารถทำได้ ตัวอย่างหนึ่งก็คือไอศครีมแบรนด์นี้ค่ะ ที่เชื่อว่าไอศครีมก็เปลี่ยนโลกได้
Ice cream. Introducing Ben and Jerry's Netflix and Chill.
Jerry Greenfield หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของ Ben and Jerry's Ice Cream นะคะ แบรนด์ไอศครีมที่มีประวัติมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีจากอเมริกา เคยพูดไว้ว่าการรีไซเคิลบรรจุภัณฑ์และธุรกิจกำลังเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการทำให้แพคเกจจิ้งของแบรนด์นี้นะคะ พัฒนาจากถ้วยไพสำหรับใส่ไอศครีมของแบรนด์ให้รักโลกมากขึ้น เพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่ Ben and Jerry Ice Cream เนี่ยได้ทำการปฏิวัติ supply chain บรรจุภัณฑ์ของตัวเอง ให้ส่วนใหญ่ทำมาจากกระดาษเพื่อลดการสนับสนุนการขุดเจาะน้ำมันและปิโตรเคมี ซึ่งก็เป็นรากฐานสำคัญของแบรนด์มาตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งนะคะ ที่ Ben and Jerry Ice Cream เนี่ยตั้งแต่ Day one ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก็มีจุดยืนเรื่องสังคมมาโดยตลอดค่ะ อย่างการใช้ครีมและนมวัวที่ต้องมาจากท้องถิ่นเท่านั้น และเป็นบริษัทที่บริจาคกำไรกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับสาธารณะเสมอมา ภายใต้แนวคิดที่ว่าความยั่งยืนของพวกเขาคือความยั่งยืนของผู้คนของโลก ดังนั้นผลกำไรและความสำเร็จทางธุรกิจ จึงเป็นการสร้างสมดุลระหว่างความรับผิดชอบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเอง และสำหรับโลกในวันนี้ที่เราต่างต้องพูดถึงความยั่งยืนในทุกมิติ แล้วการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเป็นกระดาษไม่ต้องตัดไม้จำนวนมากหรอ นี่อาจจะเป็นคำถามใช่ไหมคะ สิ่งที่แบรนด์ไอศครีมนี้ทำก็คือการเข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่า Pact for Good นะคะ กับองค์กรที่ทำงานปกป้องไม้และสิทธิชุมชนอย่าง Canopy ที่จะคอยตรวจสอบและทำงานกับแบรนด์ต่างๆ ที่อยากเปลี่ยนวัสดุมาเป็นกระดาษมากขึ้น โดยให้กระดาษเหล่านั้นไม่ทำมาจากไม้โบราณ ไม้ใกล้สูญพันธุ์ และที่สำคัญเลยจะต้องไม่ใช้ไม้ที่ผิดกฎหมาย หรือกระทบต่อวิถีของชนพื้นเมืองนะคะทำให้กระดาษที่ถูกนำมาใช้ในแต่ละแบรนด์โปร่งใส และมีความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และต้องได้รับการรับรองจาก Forest Stewardship Council หรือว่า เอฟ เอส ซี ด้วย นอกจากนี้ Ben and Jerry's Ice Cream เองนะคะ ยังตั้งเป้าด้วยว่าจะต้องลดการใช้กระดาษลงในอนาคต และตั้งเป้าที่จะใช้กระดาษให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในปีนี้เองนะคะ แบรนด์ไอศครีมนี้ที่มีบริษัทแม่อย่าง Unilever เนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเหมือนกันว่า พวกเขาจะสามารถบรรลุเป้าที่ตั้งเอาไว้ได้หรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ของ Ben and Jerry's Ice Cream ทั้งหมดนี้จะต้องสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำทำปุ๋ยหมัก หรือว่ารีไซเคิลให้ได้ภายในปีนี้ด้วย หรือถ้าเราไปร้านสะดวกซื้อตอนนี้นะคะ เราอาจจะเริ่มเห็นหลายแบรนด์ที่เริ่มมีการปรับตัวให้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความยั่งยืนมากขึ้นแล้ว อย่างหลายแบรนด์น้ำดื่มตอนนี้นะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนโฉมขวดน้ำดื่มด้วยการเอาฉลากออกค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์เลยที่ทำแบบนี้ และเมื่อพูดถึงแบรนด์ที่หัวใจเรื่องของการออกแบบที่ไม่ใช่แค่ยกระดับชีวิตของเราเท่านั้นนะคะ แต่หัวใจของการออกแบบจนถึงขั้นที่คลอดออกมาเป็นสินค้า อยู่บนฐานคิดที่จะต้องยั่งยืนที่สุด ซึ่งก็เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วย นั่นก็คือแบรนด์ Qualy ค่ะ
Qualy ก็คือ Sustainable Design สัญชาติไทยนะครับ เน้นการออกแบบเพื่อความยั่งยืน เป็นแบรนด์ที่ออกแบบของจากพวกขยะช่วย upcycle สิ่งต่างๆ แล้วก็ช่วยให้บริษัทอื่นๆ หรือว่าองค์กรที่อยากจะทำเรื่องนี้เข้ามาเป็น partner กับเรา แล้วเราก็ช่วยทำให้เรื่องของการทำ upcycle มันสำเร็จได้ โอเค เราพูดเรื่องปัญหาจากการบริโภคก็จะมีรูปวาฬ ตอนนี้เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ว่าใส่ถุงที่เราใช้แล้วเนี่ย เพื่อมา reuse แล้วเราก็บอกด้วยว่าตัวเขาเนี่ยก็ทำจากถุงพลาสติกด้วย โดยที่เราไปร่วมกับ partner เราคือโครงการวน ดึงออกมาก็คือช่วย เอาพลาสติกที่อยู่ในร่างกายเขาออกมา อ่าตอนเราทิ้งก็เหมือนแบบ มันอาจจะเข้าไปอยู่ในตัวเขา จุดที่ทำให้เรามาคำนึงถึงว่าเราอยากจะแก้ปัญหาที่มันมากกว่าเรื่องหยุมหยิมเล็กๆเนี่ยเพราะว่าเราพบว่าตัวเองอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาครับของปัญหาที่ใหญ่คือเราก็ผลิตของเราก็ขายของเราก็ออกแบบของใช่ไหมครับเราผลิตเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องใช้ทรัพยากรต่างๆเอามาทำงานเราต้องใช้พลังงานแล้วเราก็ขายของก็คือเราก็ต้องพยายามไม่ได้สนใจอะว่าลูกค้าจะซื้อไปแล้วจะได้ใช้ไหมจะอยากใช้ไหมการออกแบบก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากได้โดยไม่สนใจว่าเขาจะจำเป็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้กิจกรรมรวมๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสร้างผลกระทบเชิงลบนะครับอย่างตัวอย่างอย่างเนี้ยอันเนี้ยที่เห็นเนี่ยทำหน้าที่เป็นที่กั้นหนังสือก็เรียกง่ายๆว่า book end นะก็จะมีหนังสือเนี่ยกั้นไว้แบบนี้ แต่ทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือเราก็อาจจะอ่านไม่จบเราก็จะมี bookmark ที่เราสามารถที่จะ ดึงออกมาจาก book end อันเนี้ยก็เป็นการใช้งานที่มีความต่อเนื่องกัน แล้วเวลาเรามองทั้งชิ้นทั้งชุดเนี่ยเวลามีหนังสือหลายๆอันอยู่ตรงนี้มันก็จะเหมือนต่อยอดเป็น ภูเขาเรื่องราวภูเขาความรู้ว่าเราอ่ะ ผจญภัยไปถึง ตำแหน่งไหนแล้ว อ่าด้วยตัวแทนของสัตว์อันนี้ ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้เห็นภายใต้การออกแบบอีกก็คือเอ่อตัว Bookmark Bookend เองเนี่ย เราก็จะเห็นว่า มีลักษณะที่ยาวแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้ว ถ้าเราจะเอาแบบนี้ขนส่งอ่ะ ก็แปลว่ามันก็จะต้องแบบค่อนข้างจะเกะกะเลย เราก็ออกแบบให้ส่วนที่เป็นส่วนฐานเนี่ยสามารถถอดได้แล้วก็เก็บเข้าไป เพื่อที่จะบรรจุเข้าไปในกล่อง ซึ่ง การออกแบบเพื่อการขนส่งเนี่ยก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ การออกแบบเพื่อขนส่งเนี่ยจะช่วยให้เราลดจำนวนเที่ยวในการส่ง มันก็ทำให้เรานอกจากจะประหยัดค่าขนส่งแล้วเนี่ย การปล่อยมลพิษของรถที่เราขนส่งน้อยลง แล้วก็ประหยัดพลังงานในการไปขนส่งด้วย แล้วตัวที่เราออกแบบกล่องที่มันเป็นรูปร่างหนังสืออย่างเงี้ย มันยังช่วยในการ display สินค้า ก็กล่องตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็น display ไปด้วย จะเห็นว่ากล่องเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นการออกแบบที่สามารถที่จะ ให้ มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างลงไปในชิ้นเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้การใช้ทรัพยากรมันคุ้มค่ามาก ๆ วิธีการออกแบบอันนึงที่เรียกว่า multi function นะครับ คือการที่เราใส่ การใช้งานหลาย ๆ อย่างลงไปในของชิ้นเดียว เพราะบางครั้งเนี่ยของหนึ่งชิ้นเนี่ยมันอาจจะมีกระบวนการใช้งานที่ว่าถ้าใช้ชิ้นนี้เสร็จแล้วจบขั้นตอนนี้เราก็ต้องไปใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง เพื่อทำอีกขั้นตอนหนึ่ง มันก็ถ้าเรารวบมันอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมันก็จะประหยัดทั้งทรัพยากรและก็เวลา หรือว่าบางทีของอันนึงเนี่ยมันหมดหน้าที่จากจากเรื่องนึงไปแล้ว มันสามารถไปทำอีกหน้าที่นึงต่อ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้พร้อมกัน อ่าอันนี้มันก็ได้ มันก็เหมือนกับว่าของบางอย่างเนี่ยมันถูกยืดอายุการใช้งานออกไป ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้งานนะ แต่พอเราเปิดขวดดื่มเสร็จอะไรเรียบร้อยเนี่ยไอ้ขวดใบนี้มันถูกดัดแปลงเป็นอย่างอื่นไปใช้อย่างอื่นต่อ กลายเป็นแจกันกลายเป็นภาชนะเพื่อใช้งานอื่นทำนองนี้แต่ว่าการออกแบบมันจะช่วยให้เราไม่ไม่รู้สึกว่าผิดกาลเทศะว่าแบบเอ๊ะทำไมเอาขวดอันนี้มาใช้งานแบบนี้อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งให้ save ทรัพยากร อย่างงานของเราเองเนี่ยก็จะมีพวกเกมตึกถล่มที่มันทำจากแหอวนซากแหอวน การที่เราแบบสเปคว่าเราใช้วัสดุรีไซเคิลเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องของการออกแบบ ซึ่งมันก็ช่วยละว่าอ่ะเนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิลใช่ไหมก็ ใช้แหอวน แล้วแหอวนเนี้ยเราก็เลือกด้วยว่าเป็นแหอวนที่เราร่วมกับมูลนิธิที่รณรงค์ให้ชาวประมงเนี่ยเก็บซากแหอวนมา Impact ที่สองก็คือ เริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับชุมชนแล้ว คือนี่แค่เรื่องการสเปคว่าจะหยิบอะไรมาใช้นะ ซึ่งอำนาจนี้มันอาจจะอยู่ในมือของนักออกแบบ
และถ้าพูดถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ตอนนี้นะคะ คอนเซ็ปต์ในเรื่องของรักโลกและความยั่งยืนเนี่ยก็กำลังกลายเป็นไฮไลท์สำคัญ อย่างงานประกวดต่างๆที่เริ่มให้เรื่องความยั่งยืนเป็นเกณฑ์ในการตัดสินการออกแบบมากขึ้น อย่างเวทีการประกวดการออกแบบผลิตภัณฑ์ระดับโลก และก็เป็นหนึ่งในเวทีที่ใหญ่ที่สุดของโลกด้วย อย่าง ไอ เอฟ Design นะคะ ที่ปีนี้เองเนี่ยก็ได้มีการปรับเกณฑ์การให้คะแนนใหม่ ด้วยการให้เกณฑ์ความยั่งยืนเป็นหนึ่งในห้าเกณฑ์ ในการตัดสินสาขาการออกแบบทั้ง เก้า สาขา และ แปดสิบสอง หมวดหมู่ของ ไอ เอฟ Design Award ด้วย จากที่ผ่านมานะคะ จะมีแค่การคำนึงถึงแนวคิดรูปแบบฟังก์ชัน และก็ความแตกต่างเท่านั้น ที่งานนี้ถึงขั้นจัดตั้งผู้เชี่ยวชาญถึง เจ็ด คนนะคะ จากหลากหลายสาขาเลย เพื่อช่วยกันตั้งเกณฑ์กำหนดด้านความยั่งยืนโดยเฉพาะ
มองออกไปให้กว้างอีกนิดนึงก็อาจจะต้องคิดถึงว่า เราสร้างมันขึ้นมาอย่างไง มันสร้างผลกระทบอะไรกับรอบข้างบ้าง มันก็จะเป็นแนวคิดเรื่อง sustainable design หรือว่า eco design หลักคิดง่ายๆก็คืออาจจะต้องมองว่าก่อนหน้ามันมันเป็นยังไง ระหว่างทางมันเป็นยังไง แล้วหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ ทีนี้ถ้าเราประเมินขั้นตอนเหล่านี้แล้วเนี่ยว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ เราจะต้องไปเอาทรัพยากรเหล่านี้มาจากไหนนะ เพื่อที่จะมาสร้างสิ่งนี้ แล้วมันจะต้องใช้พลังงานกับมัน จะต้องขนส่งไปที่โน่นที่นี่ มันจะต้องไปอยู่ที่ร้าน มันจะต้องมีคนมาซื้อไปแล้วก็ขนมันกลับบ้าน แล้วก็เอาไปใช้งาน แล้วมันอาจจะพัง ในจุดนี้จุดนั้น เสร็จแล้วพอพังแล้วจะทำยังไงต่อ เมื่อหมดอายุการใช้งานทำยังไงต่อ ทุกๆขั้นตอนถ้าเรามองเขาแบบนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้โฟกัสแค่ว่าทำออกแบบยังไงให้มันสวยแล้วคนอยากซื้อ อันนั้นมันมองแค่เรื่องการขายเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองทุกขั้นตอนเนี่ย เราสามารถใส่ประเด็นการออกแบบไว้ในทุกๆขั้นได้เลย
และถ้ามองภาพรวมในวันนี้อย่างที่พลอยได้เกริ่นไปในตอนแรกว่าทุกอย่างรอบตัวเราล้วนถูกสร้างขึ้นมาจากการออกแบบไม่ว่าจะสินค้าทุกชิ้นที่เราถือ สิ่งของรอบตัวที่เราใช้และหลายธุรกิจก็ต้องมาจากการออกแบบ ดังนั้นหากแต่ละธุรกิจเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย คุณใจบอกว่าก็จะสามารถทำให้โลกดีขึ้นได้ เช่นเดียวกันกับที่ทิมบราวน์ ซี อี โอ ของบริษัทที่ปรึกษาด้านการออกแบบระดับโลกอย่าง ไอ ดี โอ เคยพูดไว้ว่าการออกแบบสามารถช่วยปรับปรุงชีวิตเราในปัจจุบันได้ หลังจากที่ได้คุยกับคุณใจไปแล้วนะคะ ก็ทำให้พลอยแบบว่าตื่นตาตื่นใจกับ Product มากขึ้น ก็คือแบบอย่างอย่างเช่นอันนี้ เรามาลองเล่นกันดูนะคะ ก็คือ อันเนี้ยเป็นพวงกุญแจใช่ไหม แล้วก็เป็นนกที่แบบออกมาจากรัง แต่นอกเหนือจากพวงกุญแจค่ะ ถ้าเกิดว่าดีไซน์คิดมากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเป็นนกหวีดได้ด้วย เขาดีไซน์เป็นนกหวีดได้ด้วยนะ อาจจะไม่ดัง เพราะว่าเราไม่กล้าเป่าจริงๆ <laughs> อันเนี้ยรู้สึกว่า Pet Lover น่าจะชอบก็คือเวลาเราออกจากบ้านใช่ไหมคะ โอเค เก็บ พอเรากลับบ้านปุ๊บ กุญแจเปิดบ้านมา น้องหมามาต้อนรับเลย ทุกคนดูสิ เวลามันดีใจอะน้องหมา มันก็จะมาหาเราแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ตึง ฮายกลับมาแล้ว
ถ้าพูดในเชิงหลักการเนี่ย Product Design เนี่ยบางที เอ่อเขาอาจจะใช้คำว่า Industrial Design นะ เหมือนกับว่าของสิ่งหนึ่งที่เราคิดเนี่ยมันไม่ได้คิดเพื่อทำชิ้นเดียวอะพอมันทำเป็นปริมาณมาก แล้วก็ทำซ้ำทำใหม่เรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราออกแบบมันจะมี Impact แบบทวีคูณ สมมุติว่าเราเพิ่มสกรูเข้าไปสักชิ้นหนึ่งในในงานงานหนึ่งที่ ที่ทุกคนต้องใช้อะมันก็มันก็จะเพิ่มไปหมดเลย มันก็คูณหมื่นคูณแสนคูณล้านไปเลย ถ้าเราลดบางอย่างลงไปได้ ลด วัสดุลงไปได้กี่กรัม มันก็จะไปคูณปริมาณที่เราผลิต อันนี้คือ Impact ของของการออกแบบว่า เออถ้าเราไปเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆ พัฒนาขึ้นนิดๆหน่อยๆ ได้ตลอดเวลาเนี่ย แล้วมันเกิดการสเกลมันก็จะสร้าง Impact ที่สูง โดยเฉพาะอะไรบางอย่างที่มัน เปลี่ยนมากอ่ะ อันเนี้ยก็จะจะเหมือนกับเปลี่ยนโลกเลย เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ย สิ่งที่ มันเวสจริงๆเนี่ย มันคือน้ำนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องคิดว่าทำยังไงจะประหยัดน้ำ กระถางพวกนี้เป็นกระถางที่เรียกว่า self watering ตัวนี้ก็จะมี detail ว่า เติมน้ำเข้าไปเนี่ยกระรอกก็จะลอยขึ้นมาด้วย เหมือนประมาณว่าเนี่ย
ปริมาณน้ำ
มีน้ำอยู่เราก็ดูที่หน้ากระรอก พอน้ำหดมันก็หงอย ยุบลงไปใช่ไหมครับ เราก็ค่อยไปเติม แล้วเราสามารถใช้น้ำเหลือเนี่ยเติมได้เลย